เพิ่นครัวกะแบบ บ่ไต้เลยนะพี่น้องเอ้ยบ่ไต้
บ่ไต่ไฟ
บ่ไต้บ่อึด
ลายเอ้ย
แม่นอยู่หลายอยู่ป่า
อ๋อ
เอ้ยอันประคุดจิลอง เชียร์มือต้มบ่เอาไหม สิใส่ธงให้กันเชียร์มือต้ม รู้ว่ากินเลย
แล้วก็ งัว อันรับจ้างเพิ่นเลี้ยงแหน่
ได้อยู่บ่นี่เอ้ย
ขี่บ่ได้แล้ว
บ่ได้แล้ว
ขี่บ่ได้แล้ว
บอกมางออกมาแล้วยัง
ไม่ต่อนี่เป็นของเจ้าเองบ่เอ้ยนั่นน่ะ ตัวนั้นน่ะหรือว่าของเพิ่น
ตะกี้เพิ่น
โอ้ยมียังไงเอ้ย
อันไหน
มา มาอีกแล้ว สบายดีเรื่อยเด้อสบายดี
เลยสบาย
แม่ต้องมีที่เราเอ้ยกำลังสิรายงานตัวแล้วของเราให้ เอา เป็นอะไรเอ้ยถุงเท่าไรนี่นะ
ให้ซื่อ
ไอ้ชื่อว่าเต็มใจว่า ได้พอต้องมีไปใช่ใช่
ไปแล้วไปเลี้ยงโง่แล้ว
เอาบ่เห็นจักเทื่อเนาะมานำใดก็บ่เห็นจักเทื่อเลยพี่น้องแล้วไปใช้ก็
ไป
โดยเอาขอบใจหลายเอาไหมเอาบุญ
นะ
เอา ไปพี่น้องเดี๋ยว
ปิดไว้
เอา
เอ๊ะโอ้ยมันตกตายแหละ
กราบสบายดีและสวัสดีเด้อพี่น้องเด้อเนาะ เบิดกูสู่สู่คนพี่น้องเอ้ย ยาว Channel คือเก่าพี่น้องเอ้ยเนาะ เอามาพ่อมาเจอกับบ่ยาวในตอนนี้พี่น้องเอ้ยบ่ยาวอยู่เพื่อนซ่าน้องมีเนาะกะ สิอัปเดตน้องเพิ่นคือเก่าพี่น้องเอ้ย กะเป็นครอบครัวที่ ทุกข์ยาก ก็ว่าได้พี่น้องเนาะครอบครัวที่ลำบากเนาะกะ หลายผู้หลายคนพี่น้องเอ้ยเนาะถามบ่ยาวมาว่า แม่น้องเฮ็ดเวียกหยังพ่อน้องเฮ็ดเวียกหยังเดี๋ยวเข้าไปถามเบิ่งนำกันพี่น้องเอ้ย ก่อนอื่นก็ขอขอบคุณขอบคุณเด้อพี่น้องเด้อเนาะถ้าอยากช่วยเหลือครอบครัวน้องเพิ่นก็ติดต่อสอบถามได้คือเก่าพี่น้องเอ้ยเนาะ โดย เอื้อยแล้วพี่น้องเอ้ามี FC ถามเข้ามาเอื้อย ถามมาเอื้อยนี่เฮ็ดเวียกหยัง
เฮ็ดให้บ่ได้เฮ็ดหยัง
เฮ็ดแต่ให้เนาะ
แอน
ทั้งพ่อน้องเลย
เฮ็ดก็มีเวียกอะก่อสร้างเท่านั้นแหละ
โดย เอาพี่น้องทางน้องกำลังจะเอาพื้นไปใช้แล้วน้อง
นึ่งข้าว
หนึ่งเข่าตะเวียงตะเวนแท้ น้องสิเศร้าฮ้อนก่อนนะฮะ
ฮ้อนแดดฮ้อน
กินขนมจนมุมเพิ่นเนาะ บ่ได้เจ้าข่อยเอา ถ่ายเจ้ายามใดปิดคอมเมนต์เขายามนั้นเจ้านะ พากันกินข้าวกับหยังเทื่อมื้อนี้
ซ่านี่ก็กินเฮ็ดป่านั้นอาหารให้แหละ
เนาะกะโหลกกระเดี่ยทั้งนั้นก็เฮ็ด
เพิ่นละนึ่ง
ทั้งนั้นซอยก็ทาบ่ได้ว่าได้เฮ็ดนะ
นึ่งแล้วก็จำแจ่วเอา
อ๋อ โอเคเดี๋ยวมายาวขึ้นไปเบิ่งน้องเพิ่นนึ่งข้าวนึ่งน้ำก่อนพี่น้องเอ้ยเนาะ เลยพี่น้อง เมื่อกี้นี่เห็นงัวลุยน้ำมาแต่พุ่นบ่ได้เลิกปานใดน้ำเนาะ
เอองูป้าแหละนั่นนะ
ฮะ
งูเอ้ย
งัวเจ้าบ่
บ่งูป้า
งัวป้า
โต ลูกแล้วแหละไปบางทีมันก็เคย กับลูกสายแล้ว
โอ้ ไปพี่น้องเอ้ย อ๋อ ห้องอบบ่จักอันนี้
ดำเตาอบแล้ว
เอ๊ะ บ่ได้มีฟืนมีไฟบ่น้องนี่
มีอยู่ เราบ่ได้ไต้บ่ได้เปิดไฟ
บ่ได้เปิดไฟเลย ป้าของกินเพิ่นคือหลายเด้อเฮ้ยวันนี้ ทางว่าบุญเพิ่นมอบให้แน่เนาะ
โดย
อีหล่าฮ้อนบ่ ป้ามทึบแฮงดีพี่น้องอัน ห้องครัวเรานี่เนาะ ข้างรถ <laughs>
มีไฟ
นึ่งข้าวเป็นอยู่บ่น้องมีนี่บ่ จักว่ามีแต่แม่จักนึ่งข้าวนึ่งน้ำให้กินบ่
อ้าวน้องก็นึ่ง
น้องก็นึ่งอยู่บ่
โดย ทุกเช้าน้องก็จะเป็นคนนึ่ง
น้องอยากสินึ่งข้าวทุกเช้า
โดย
เอาสบายดีเด้อน้องเด้อ
โดยสบายดี
เหือแตะเหือแตนเราก็พี่น้องเอ้ย เพิ่นบ่นิยมใช้ถ่านกันเนาะ
โดย
บ้านเจ้า ใช้แต่ฟืนพี่น้องเอ้ย โอ้เราก็จูไฟติดอยู่ได้พี่น้องเอ้ยเนาะ YouTube ก็ได้ เป็นไผเป็นเคยได้อยู่ได้พี่น้องเอ้ยเนาะ
อันนี้จะเป็นมด ออกไปใส่น้ำ
โอ้มันมีซานอยู่นี่ อ๋อหม่องน้องมุกไทยก็ไทยอยู่นี่เนาะ ไอเห็นอยู่ตอนนะ
โดย
ที่น้องมุกถ่าย คลิปออกมาถ่ายคลิปอยู่นี่แหละ คักแต่ต้นไม้ต้นตอกอะไรพี่น้องเพื่อนน้องหมีเนาะ ต้นไม้ต้นตอกลาย มันเย็น เฮ็ดกินก็เป็นอยู่บ่น้อง
เป็น
แกงไม่เป็นบ่
อยู่
นี่นะ ເອົາ ພີ່ນ້ອງເອີຍ ຫວດເຂົ້າແລ້ວກະຕັ້ງແຕ່ຍຸກດຳບັນພຸ້ນພີ່ນ້ອງເອີຍ. ຮະ ຍຸກດຳບັນພຸ້ນ. ເອົາ ພີ່ນ້ອງເອີຍ ເບິ່ງ <laughs> ຈັກເຂົ້າເປັນຍຳຈັກ ເປັນຢູ່ລາວກະເນາະ. ຕອນແລງນະແມ່ໜຶ້ງບໍ່?
ໂດຍ ບາງທີກໍນ້ອງ.
ເພາະວ່ານ້ອງມີນີ້ ຢູ່ບ້ານທັງປ່າທັງດົງພີ້ແຫຼະເນາະ ພີ່ນ້ອງເອີຍ ແຕ່ວ່າເປັນແບບເໝືອນຄົນໃນເມືອງຫັ້ນນະ. <coughs> ຕາອີ່ມຢູ່ບໍ່? ເຫັນວ່ານີ້ເຕັມກະໂຕກຢູ່ຄົນ.
ອີ່ມຢູ່.
ອີ່ມຢູ່ບໍ່?
ໂດຍ.
ເຂົ້າອັນນີ້ມັນມີເຂົ້າວິຕາມິນດີເດ້ພີ່ນ້ອງເອີຍ. ພາບຢາກຈະທອດແສງພີ່ນ້ອງເອີຍເນາະ. ເຮັດ ໂອ້ ລາວກໍເປັນຢູ່ໄດ໋ເນາະ ລາວກໍໄດ້. <laughs> ໂອເຄ ໂອເຄ ນ້ອງໄປ. ອັນນີ້ກໍຊິເປັນບໍລິເວນເຮືອນຊານນ້ອງໝີເພິ່ນເນາະ ພີ່ນ້ອງເນາະ. ກະເປັນຕາຢ້ານຕົກເດ້ພີ່ນ້ອງເນາະ. ພີ້ ເປັນຕາຢ້ານຕົກ ຫົວເນາະ ອັນນັ້ນຫຼັງຄາລາວກໍເອົານີ້ຈິກໄວ້. ລົງໄປລຸ່ມພຸ້ນແຫຼະເນາະ ບາດນີ້ນ້ອງເພິ່ນຄືຊິໜຶ້ງເຂົ້າແລ້ວແລ້ວແຫຼະເນາະ. ຮ້ອນຄັກຮ້ອນແນ່. ອໍ ຈົກເຂົ້າເຢັນບໍ່ບາດນີ້?
ໂດຍ.
ຈົກເຂົ້າເຢັນ. ປ້າ ເຮືອນຄົວກະແບບບໍ່ໄຕ້ເລີຍນະພີ່ນ້ອງເອີຍ ບໍ່ໄຕ້
ບໍ່ໄຕ້ໄຟ
ບໍ່ໄຕ້ໄຟເລີຍ. ໜຶ້ງເຂົ້າໜຶ້ງນ້ຳ ໜຶ້ງເຂົ້າກິນກັບຫຍັງບາດນີ້?
ບໍ່ມີແນວກິນ ມີແຕ່ປາກະປ໋ອງ.
ປາກະປ໋ອງວ່າບຸນຊື້ມາກິນນີ້ບໍ່?
ໂດຍ.
ເຮັດໃຫ້ໄດ້ກິນ ເປີດຝາເລີຍ.
ເປີດຝາເລີຍ.
<laughs> เปิดฝาเลยพี่น้องเอ้ย ถามมาหามีได้กินแต่เราหาซองเบิ่งครัวก่อนได้กินนี่ หมากอันนี้นี่ปลูกเอาบ่น้องหรือว่าไป
เก็บอยู่ป่า
ไปปลูกไว้ในป่าคักแท้
มันออกเองมัน
มันออกเองเพื่อจะปลูกเด้
โดยเอ้ย
อึดอึดพละมะเนี่ย
อึดบ่
ว่าอึดพลิกเฮ็ดหยังอยู่ป่า
บ่อึด
ลาย
บ่อึด
ลายเออ
แม่นอยู่หลายอยู่ป่า
อ๋อ
ไปอันไปขุดจิลอง เชียร์มาต้มบ่เอาไหม ใส่ธงให้กันเชียร์มาต้ม ว่ากินเลย
<laughs> อีกแล้วถามแบบนี้อีกแล้ว คิดยากเลยเนาะ
บ่กัน อยาก
บ่เป็นหยังไงบ่เป็นหยัง
บอกว่า กินอยู่เลยอยู่เลยเด็กน้อยเขาบอกกินเขา
อ๋อ โอ้เฮา
แม่ต้มมื้อเช้านี่ก็บ่เบิดจ้ะ
บ่เรื่องขมนี่มีแต่เฮาได้เท่านั้นแหละในเฮือนนี่แก ทั้งพ่อเฒ่าแม่เฒ่าก็บ่ได้ปานใดเด้
เด็กน้อยนี่ก็
แฮงขมเท่าใดแฮงคัก
ว่าอยากแต่เด็กน้อยก็นั่นแม่ก็ยังบ่กิน
โอ
ใจกิ้นแต่ไหนมันก็
บ่ใหญ่งามคักอีเด้พี่น้องอ่อนอยู่บ่เอ้ย
อ่อนนะ
เบิ่นแต่แก่แล้วจักเนาะ
ยังอ่อนอยู่หั่นนะ ก็กินกับลาบปลาดิบแซ่บได้
แม่น
เออมัน
แซ่บๆดงเฮิมว่าเราเฮ็ดนี่ขวบขวบก็แล้วเราเฮ็ดนี่ขวบขวบ ในการเฮาจกข้าวเย็นนี่เฮาจกแล้วแล้วเฮาก็ต้อง เล็มนิ้วมือนำได้พี่น้องเอ้ย
ตารางผู้ไปแม่พี่น้ำนิ้วไป
กำลังนึ่งข้าวนึ่งน้ำ
เว้นนี่เหือแตก
เหือแตกเหือแตกเลยบาดนะพี่น้องเอ้ย แบบ เพื่อนเราเฮ้ยบ่เพื่อนครัวเราอีกนะพี่น้องแบบว่า อ๋อผมมีแบบป้องอย่างเลยพี่น้องเอ้ย <laughs> หงำไปเลย ขึ้นหัวเข่าอายจวดจวดไว้เลยเนาะ พ่อนี่ไปเลี้ยงงัวบ่
โดย
รับเลี้ยงรับจ้างบ่งัวเจ้าของ
งัวเจ้าของสองตัวแล้วก็ งัว อันรับจ้างเพิ่นเลี้ยงแหน่
ได้ๆป้าซะน้องป้าเพราะมันมีแต่มัดเผาออกพี่น้องกันเนาะ บ่ไหวแล้วบ่ไหวแล้ว เฮือนบัดเฮือนต่ำเนาะเอ้ย เฮือนต่ำเอ้า นั่งนี่ก็ได้ถ้าจะทำ เฮือนต่ำ เด็กลาที่อันนี้เดี๋ยวคืออัน ซื้อมาไว้สิเทข้านตะกี้บ่
แม่น
เนาะพี่น้องอันนี้เฮือนที่เพิ่นสิ ปลุกกันแหละพี่น้องเอ้ยเนาะ แต่เฮือนนี่เป็นเฮือนสองชั้นแม่นบ่
เรียนชั้นเดียว
ชั้นเดียวบ่
โดย
อ๋อ <laughs> นี่มันส่งอหย่าง นี่ตั้งบ่เนาะ
ตั้งแต่
มันเปื้อนเนาะ
ขี้เป็ดติดนะ
ขี้เป็ด อยากจะท่อนแสง เอาเปลี่ยนมุมก่อนพี่น้องเลย เปลี่ยนมุมเพราะว่าคนงามๆไม่ได้ไปอยู่มุมนั่นบัดแหล่ก็ตรวจเขาเลย <laughs> เป็ดจักโตเอ้ยเป็ดนี่
หก
หกโต
เจ็ดโต
หกโตเจ็ดโต เฮ็ดลาบเป็นอันลาบ แปลงเป็นบ่เนาะ
มีแต่พอเฮ็ด
พอเราเฮ็ดเป็นเนาะ
โดย
ผู้นี้นี่คือแม่เนาะผู้นี้บัดคือพ่อพี่น้องเอ้ยทางน้อง <coughs> เจ้าก็กินบ่แกงเปียงเป็ดกะ
กิน
<laughs> สายโหดตัวจ่านี่เนาะ รถนี่ยังขี่ได้อยู่บ่นี่เอ้ย
ขี่บ่ได้แล้ว
บ่ได้แล้ว
ขี่บ่ได้แล้ว
ก็มางออกมาแล้วยัง
รถนี่คักเลยนี่พี่น้องตั้งแต่รถเวียดยุคลำบันพุ่นเลยเนาะ
ซื้อรถลุง700,000 700,000ตะกี้
รถมันบ่
แม่
โอ้กินขนมคักแล้วบาดนี้พี่น้องเอ้ยทั้งบาบุญเพิ่นซื้อหยังมาแน่ล่ะ มีหยังแน่
ข้าว
มีข้าว
โดย มีไข่ ขนม
เลยเฉลยตังแล้วนะนั่งไม่ตัง
ได้แล้วเอ้ยได้แล้ว กินได้ประมาณฮอดบ่เดือนเนาะ
บ่ฮอดดอกเดือน
อ๋อกินหลายดีเนาะ ก็มาตุ้ยก็หมูเนี่ย เดี๋ยว
แต่กระดูกแล้วหา
แต่กระดูก คน แบบ บ่มีอยู่ได้กินก็อ๋อเมื่อคืนนี่จนแบบอ้อมผ้าเข่าเมื่อคืนนี่วะ โพดโพ ไม้ตอกนี่เป็นของเจ้าเองบ่เอ่ยนั่นน่ะ ตัวนั้นน่ะหรือว่าของเพิ่น
ตะกี้เพิ่น ของป้าปู
บ่นะไม้นี่นะไม้แป้นนี่นะ
ไม่เลย เออมาแป้นเนี่ยห้องคอยเอง
ของเจ้าเองบ่
แทน
สิไปเฮ็ดเรือนเฮ็ดทานหลังนี้บ่
แทน
อ๋อ ขาดหยังเดี๋ยวนี้นะขาดหยังขาดเงินบ่
ขาดเงินเลยมันจะไม่ไป
จักปีนะเจ้าตั้งไว้นะ
5 ปี 6 ปีแล้วได้ แต่ตัง
ยังบ่ไปมาใส่อยู่เนาะพี่น้องเอ้ย
นะจะเบิ่งอย่าเทขานกับข้างอยู่นั่นแหละ
จักกันได้สิหาเงินให้ลูกส่งลูกเรียนอีกเนาะ ไม้นี่ครบเบิดแล้วบ่ไม้ตอก
ยัง
ยังบ่ทันครบอยู่เนาะ
กันเฮ็ด หาไม้
โอ้อู่แล้วก็พี่น้องเอ้ยเนาะ
เอ็ดสลูไปเลย
อู่ก้นแล้วแต่ละคนก้นนี่แหลมเติบได้พี่น้องเนาะนั่งจนขาดแล้วล่ะ อู่ตอกเขา
โอ้โห ที่ห้าคนถีบโถงอยู่ สลูไปแล้ว นั่งไหนน้อยเออ
กูก็ตึกนึกน้องนะพี่น้องเลยนะ <laughs> เลี้ยงเป็ดเลี้ยงกาคักอยู่พี่น้องเฮ็ดทานแล้วก็เนาะ <coughs> คักแต่มีห่มนี่นะเฮายอมรับว่าห่ม มันเย็นดี พวกน้ำไม้หน่อต่อเราบ่ได้ไปหาหรอก
ก็ ยามหยุ่งกะหยุ่งลาย
ยุงออกแต่กอไม้
เพราะว่ามันใกล้ใกล้น้องน้ำเลยเด้
มียุงบ่เนาะ
มีนะ
ไก่
ใกล้หยุ่ง
แหงไก่น้อง
มันไก่หวยเด้เนาะ อันโรงเรียนน้องนั่นอยู่ไสนะน้อง
อยู่นะบ่
น้ำปอน้ำปอน้ำปออยู่หม้องไหนก็เนาะ ไปพุ่นบ่ ลงพุ่นบ่
ไปพุ่น
พุ่นบ่
ลงพุ่นโดย
ไปไปกับเซโปน
ขึ้นไปเซโปน
เอ็ดดูอักไก่อะ อ๋อดูเอ้ย
จังไดก็เปิดได้นี่เนาะ
โดย
ค่าเทอมก็เริ่มมาอีกแล้วพี่น้องเอ้ย เอาเงินให้ลูกไปมื้อโรงเรียนไปมื้อพันเด้
บางทีก็ซ้ำไอ้น้องเขาก็แสนหนึ่ง
สามให้น้อง100,000เพื่อนนี่สิหลายแหน่น้อยแล้วเบิ่งเนาะ สิหลายกว่าหมู่เพื่อนนี่
เมื่อไรบ่มีก็ให้แต่ใส่น้ำมันรถก็แล้ว
บ่หลายดอก
บ่ได้กินหยัง มากินข้าวเยอะที่
อันนี้ผู้ใหญ่นี่บ่
ที่แม่
เบิดทุกคนติ
คนนั่นแหละ มัดซ้ำคนน่ะมากินข้าวอยู่
ตอนนี้น่ะเข้าโรงเรียนน่ะจักคนนะตอนนี้เบิ่ง
สาม
เข้าทั้งสามเนาะ
เออซองนี่แหละก็เข้าโรงเรียนอยู่นี่
เข้าทั้งเบิดน่ะสามคนแล้ว เหลือสามที่ยังบ่ได้เข้าบ่
หมดห้าเขาเห็นนะห้าคนแต่ว่าสะจุยา อยู่ที่นี่กับเอ้ยผู้นั้นแล้วก็เข้าอยู่นี่
อ๋อผู้ติดเจ้าน่ะก็ไปนะบ่ล่ะบ่น่ะก็
เรียนใกล้ๆนี่
แม่น
แม่นม
ขึ้นม .4 แล้ว
.4 แหละ ขึ้นม.4 ปีนี้แหละ
อ๋อ
ผู้ชายอะม.2
เรียนเก่งแต่ว่า เป็นอยากเป็นทหารได้นี่เบิ่งนี่คนนี้ทหารคือตำรวจบ่
ตำรวจ
ตำรวจบ่สุดที่ว่าเจ้าใส่นะ
บ่สุดที่
ชื่อเขียว สุดเฮียนนี่ชื่อบ่
ทหาร
คือเป็นทหารจ้ะเป็นจังได
สุดบ่อันนั้นน่ะสุดเขาเจ้า
เขาเจ้า
พรลำเขาเปิดงาน
ฟ้อนอยู่โรงเรียนงานศิลปะ
อยู่ในโรงเรียนนี่
อืม เพราะว่าเห็นรูปใน Facebook เพิ่นน่ะเป็นเพิ่นชุดทหารบ่
โดย
เพราะบ่ยาวก็เบิ่งยากเลยพี่น้องจักอันใดทหารจักอันใดตำรวจเลย <laughs> แต่ว่าน้องอยากเป็นตำรวจเนาะ
แม่น
อยากเป็นตำรวจคือลุงนะนี่เบิ่งนี่ เอาไปเอาไง เงิน
แต่
ต้อง
คิดอะไรเป็นหรือบ่ล่ะเนาะเฮ็ดนำบ่มีเงินนี่แหละเอาจ้างกะจ้างเพิ่น
เรียนดนๆน่ะเนาะต้องมีเงินน่ะถึงเรียนได้ ตำรวจแม่น แม่น
บ่มีเสื้อบ่มีใจบ่มีพี่น้องก็
<coughs> ยากเนาะ
ยากทางสิไป
อืม
เขาผู้ใดเข้าก็ได้พี่ได้น้องหลาย
โดย
ก็เขาได้อยู่
แม่นแม่น
คือหาบ่มีพี่น้องเป็นตำรวจ มีแต่ลุงเท่านั้นแหละลุง
อันพ่อมาปีนบ่พ่อ
แม่น
มาปีนนี่ เออ เฮ้ยเราก็อย่าได้เราก็ตำรวจอยู่ข่าวลำลุงหมดแล้ว <laughs>
ได้เขานำลุงก็เข้าได้ ตั้งแต่บ่ได้อะ
กินข้าวกินน้ำอยู่เฮือนอยู่ชานนี่เป็นแต่แซ่บไม่น้อยเนาะ หลายคนเลยลุมลุมต่ำลุมลุมต่ำซกมวยกันก็มีนะครับบางเถื่อเนาะ
มีนะ
นี่เนาะ <laughs> ตักตอนนะ <laughs> ผู้หนึ่งแบบ ตักแต่ตอนผู้หนึ่งแบบสดแต่น้ำโย พิษปั๊บกันย้อนได้พี่น้องลูกเต้าก็ได้ <laughs> เฮาก็เคยผ่านจุดนั้นมาคือกันเนาะ ฮู้ว่าคนในเฮือนในชานเฮานี่ก็
กินแต่ว่าเด็กน้อยจุนี่เขาบ่ได้ สิว่าหาอาหารกันแม่แกงหน่อไม้กันแหละก็กินไปเบิด
อ
แกงเห็ดืบ่แกงหยังบ่ก็บ่ได้ให้ดอกว่าโอ้อยากอาหารเด้
ม
ก็บ่กินไปเบิดจุแม่แกงกะแกง
อืม
เต็มหม้อเลยหน่อไม้กะ
อืม
ซ้ำ <laughs> สองเธอตักจานเธอตักก็ยังกินเด็ก
ยังบ่ลุกแต่กระโตกแล้ว แกงหน่อไม้ก็
อืม แกงแซ่บบ่เจ้ากะ
แซ่บอยู่
เรียกว่าลือดีขึ้นหนึ่งข้าวขึ้นนี่อยู่จัง
บ่เคยนึ่งข้าวอ่ะจนมานึ่งพดก่อนจังค่ะ ໄປແບບນັ້ນນະ.
โอ้
ພໍຂາວແລ້ວສຸກໂລດ.
ສູດໃຜສູດມັນเนาะ เป็นหยังไง
มานึ่งโพดก่อน
พอเราสั่งก็ดือดีอยู่ เราบ่เคยหยัง <laughs> เราบ่เคยดือดีอยู่ นึ่งข้าวนึ่งน้ำแทนแม่ได้อยู่แล้วว่า
โดย ได้
เช้ามาก็น้องมีแหละนึ่งข้าว
ยันว่า <coughs> หลายผู้หลายคนถามเข้ามาเนาะ น้องหมีแม่นคนนั่นทางเซโปนอยู่บ่ ว่าซะ พี่น้องเอ้ย แม่นน้องเพิ่นนี่เด้ เฮือนซานของแท้แหละ นอนนี่ดีนี่ดี บางคนบ่เชื่อเด้ คิดว่าบ่ยาวนี่บ่เอา พี่น้องเอ้ย แต่ว่าแบบน้องเพิ่นคือคนในเมืองในเมียงอะนะเนาะ ไปซะพี่น้อง พอสมควรแล้ว บัดนี้มีแต่ว่ามื้อหน้ามื้อหลังพุ้นแหละ สิมาเยี่ยมมายามเบิ่งใหม่เนาะ แนวอยู่แนวกินกะของบ่าวบุญซื้อให้หลายแหละพี่น้องเอ้ย มีแนวหน่อไม้เอาบ่
หน่อไม้มีอยู่ <laughs> กินหลาย
เอาปันกันเด้ เอาน้องมีหยังต้อนหน่อไม้อีกแล้ว มีหน่อไม้อยู่ เอาบ่หน่อไม้ พอได้ต้ม ซื้อ 100,000 ตอนแรกเพิ่นว่า 10 เพิ่นว่าถุง 20,000 นี่เลย
ถุง 10,000 ก็จะ
แล้วรถ เฮาว่า โอ้ย บ่เอาหรอก 15 ก็ได้แล้ววะ ว่า 10,000 แล้ววะ <laughs> ตั้งเอานำเพิ่น 100,000 ตัวเต็มรถพี่น้องเอ้ย หน่อไม้บ่ยาวกับบักหุ่ง บักหุ่งกะของฝากของต้อนพุ้นแหละ ไปที่เฮือนนั่นเฮือนนี่เพิ่นกะฝากคนละคนละอย่าง คนละอย่างก็เต็มรถบาดนี้ ไปได้หลังคาเฮือน
บ้านทางที่เราไปนะ
บ้านหยังก็ บ้านหนองงามอะนะพี่น้อง ขึ้นไปทางพุ้นแหละ ชายแดนพุ้นแหละ แล้วก็แถวดงสวรรค์พุ้นแหละ จักอยู่ดอกบ้านดงสวรรค์
เคยไป
<coughs> มาตัวเฮาว่าดงสวรรค์น้องมีจึงฮู้บ่
ดงสวรรค์
แม่น ดงสวรรค์
แคมทางอะบ่
แม่น ลง
ใกล้แคมทางอะบ่
แม่น ลงบ้านตลาดลงเด้ บ่ว่าเจ้าสิบ่เคยไปตลาดลงเทื่อ
บ่แล้ว บ่เคยไปเลย ไปลงสวรรค์กันไกลอยู่ แต่บ่เคยไป
โดย โดย เอา เดี๋ยวไปเอาอันนั้นขนมมาให้น้องเพิ่นก่อน พี่น้องเอ้ยเนาะ
มันก็จะได้อันนี้
เอา ยุงมันอีกแล้ว มา พี่น้องเอ้ย เฮ็ดเด้ คือละเอาอันนี้ให้พี่น้องเอ้ย ว่าขุดหน่อไม้นี่ให้ จักสิติดบ่ติดแล้ว เมือหย่อนให้น้ำมันก่อนพี่น้อง เพราะว่าเป็นหน่อไม้บงหวานเนาะ บ่มีความขมเลย คักกะดี นี่หน่อไม้ ใส่ขนมกัน มันคือกันแหละกับว่าบุญ ซื้อฮ้านเดียวกัน น้องหมียิ้ม <laughs> อันเก่าแล้ว <laughs> อันเก่าก็กินติ นมนี่เนาะ บำรุงน้องเด้อ
โดย ขอบใจ
โดย โดย พี่น้องเอ้ย เป็นกำลังใจ กินขนมยิ้มอยู่หั่นแหละ ไปสารวาเมือป้าก่อนเด้อ วันนี้เด้อ
โดย
โอ้ พ่อบ่ปากนำ ถือยานำดีกว่า
ถือยาดู เอา ถือยาดู ค่อยนั่นเลย
บ่เป็นซ้ำ ไปซะน้อง มีแต่ว่าสบายดี FC ก่อนเนาะ
โดย
เป็นกำลังใจให้น้อง โดย โดย
สบายดี
โดย สบายดี สบายดี ไป โอเค พี่น้อง มีแต่ว่า รอบหน้ารอบในพุ้นแหละเนาะ ที่สิขึ้นมาใหม่ แล้วก็สิมาเยี่ยมมายามทางครอบครัวน้องเพิ่น พี่น้องเอ้ย เอา สำหรับคลิปนี้บ่าวยาวสิขอจบคลิป ปิดคลิปลงก่อนพี่น้องเอ้ย กะสำหรับครอบครัวน้องเพิ่นเนาะ กะยังขาดอันใดอย่างพี่น้องเอ้ย อันนี้ก็ใส่เฮือนป้าอยู่เนาะ บ่แม่นเฮือนเจ้าของ อันนี้ก็มีเด้เฮือนเจ้าของ ยังบ่แล้วอยู่ว่าซั่นเนาะ เอา ขอขอบคุณขอบคุณพ่อแม่พี่น้อง FC เบิดกู้สู่สู่คน พี่น้องฝากเป็นกำลังใจให้ทางครอบครัวเพิ่น แล้วก็ถ้าอยากให้บ่าวยาวเข้ามาหาน้องเพิ่นเนาะ หรือว่าอยากช่วยเหลือกับข้าวน้ำจำปา หรือว่าค่าเทอมร่ำเรียน อยากช่วยเหลือน้องเพิ่นได้คือกัน พี่น้องติดต่อสอบถามมาได้เด้อพี่น้องเด้อเนาะ สำหรับคลิปนี้บ่าวยาวขอจบคลิป ปิดคลิปลงเพียงแค่นี้ เจอกันในคลิปหน้าเด้อพี่น้องเด้อ สบายดี สบายดี